สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมังกรทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็น กำลังใจให้แม่หมอนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน หรือส่งของขวัญส่งดาวนะ ให้แม่หมอในช่องทางต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนา และราศีมังกรในเดือน มิถุนายนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลนะคะ ก็อยากจะบอกชาวลัคนาและราศีมังกรว่าในเดือนนี้นะมีดาวพลูโตนะคะ เดินถอยหลังอยู่ ซึ่งเขาก็เดินถอยหลังมาตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม นะคะ และอีกดวงหนึ่งที่เดินถอยหลังนะ ก็คือดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเขาก็จะเริ่มเดินถอยหลังในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะ ก็ จะส่งผลให้กับชาวลัคนาและราศีมังกรนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สุขภาพของตัวคุณเองนะ พลังงานในตัวคุณต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะ อะไรที่ชาวลัคนาราศีมังกรไม่เคยเป็นคุณอาจจะต้องกลับมา แก้ไขนะ เปลี่ยนแปลงลักษณะอาหารการกินต่างๆนะคะ เพื่อนฝูงวงสังคม นะ แนวความคิดนะคะ เรื่องที่คุณคิดว่า มันจะไม่เกิดแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียนะ บุคคลอันเป็นที่รักนะคะ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ หรือคนที่สนิทชิดเชื้อต่างๆเนาะ อะไรหลายๆอย่างมัน เรียกว่ามาแบบที่ทำให้คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะ ชาวลัคนาและราศีมังกรทั้งหลาย ก็ขอให้ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะ และแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ เพราะดาวพลูโตเนี่ยเขาเพิ่งเดินถอยกลับมาจากเรื่องการเงินของคุณนะคะ ชาวลัคนาและราศีมังกร แค่ตอนเขาเดินเข้าไปชิมลางของคุณเนี่ย การเงินของคุณก็พลิกผันแล้วนะ ตอนที่ พลูโตเดินเข้าไปศูนย์องศา ราศีกุมนะคะ หลายๆท่านก็มีการ ต้อง บริหารจัดการการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเยอะนะคะ นั่นเขาแค่เริ่มต้นนะ แต่พอตอนนี้เขาเดินกลับมาถอยหลังเข้าหาราศีมังกรอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวางแผนการเงินตัวเองใหม่ อย่างชัดเจนนะคะ และจัดระบบระเบียบใหม่ให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วพอดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินถอยหลังอีก เพราะฉะนั้น ตัวคุณเองก็จะมีความอ่อนแอนะคะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ดังนั้นนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเงินของคุณนะคะ มันจะมาออกผลเป็นการใช้รักษาสุขภาพของตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ชาวลัคนาและราศีมังกรคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เพราะว่าช่วงนี้งานประจำมันจะมามากขึ้นนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมันจะเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณ แม้กระทั่งการลงทุนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวการเงินของคนอื่น ก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน หลายๆอย่างเนี่ย อย่างที่บอกว่าพอพลูโตเขาเดินไปปุ๊บ เดินมาเดินไปถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ ชาวมังกรต้อง ปฏิวัติตัวเองครั้งใหญ่ จากที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะต้องทำ คุณต้องหันมาทำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรับมือให้ดีๆนะ เรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมังกร ในเดือน มิถุนายนนี้บ้าง ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไพ่ Major Arcana มาหาชาวลัคนาและราศีมังกรค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่แทนตัวของคุณเลยในเดือนนี้คือ The Moon นะคะ ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ นักบวชหญิงนะ ราชินีใต้พิภพนะคะ และใบต่อมาเป็น Justice นะ ใบต่อมาเป็น The Star นั่นเองนะคะ สี่ใบเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ คราวนี้ บอกเลยว่า ทำไมถึงยังมีความหวั่นไหวขึ้นมาอีกนะคะ ยังมี Moonlight นะ เป็นไพ่พิเศษของสำรับนี้ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาและราศีมังกรคะ เดือนนี้ของคุณเนี่ย อารมณ์คุณอ่อนไหวเยอะมากๆนะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่มัน ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมารบกวนจิตใจ เนี่ยพระจันทร์มาใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นความเป็นดาวจันทร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องอารมณ์นะคะ หลักๆมาเลย แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิง นะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายๆ ทั้งๆที่ปกติชาวลัคนาและราศีมังกรเนี่ย ไม่ใช่คนที่จะอยู่ดีๆมานั่งร้องไห้ฟูมฟายเสียใจวิตก กังวลมากขนาดนั้น เพราะว่าคุณเข้าใจความเป็นธรรมชาติ ความเป็นไปของชีวิตนะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลกับชีวิตของคุณที่แบบทำให้คุณต้องโต กว่าวัยมาโดยตลอด แต่ปรากฏว่าในเดือนนี้ความที่มันมีดาว จันทร์เข้ามาเยอะมากๆเนี่ย พอคุณเป็นธาตุดินคุณเจอธาตุน้ำนะคะ มันทำให้คุณอ่อนไปหมดน่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ บริหารจัดการอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ เดือนนี้อารมณ์สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงาน นะ ถ้าเป็นงานนะคะที่คุณใช้ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ในเดือนนี้บอกเลยว่า ออกมาดี โดยเฉพาะท่านไหนนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงเป็นดารานะ เป็นนักดนตรีนะคะ ในเดือนนี้ดีมากๆนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณส่องประกายเจิดจ้ามากๆนะคะ บางท่าน เปลี่ยนไปทำงานในตอนกลางคืนนะ จากที่เคยปกติทำงานตอนเช้าเนี่ยก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวคุณเองออกไป ไปทำงานในช่วงกลางคืนซะ ออกไปเที่ยวซะ ออกไป ทำ เรื่องราวต่างๆตอนกลางคืนมากขึ้นนะคะ เดือนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวลัคนาและราศีมังกร เวลาคุณจะเซ็นอะไร นะคะ ขอให้มีสติ นะ เดี๋ยว Justice มาเนี่ย เรามาระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับการผิดพลาดทางเอกสาร สัญญาและกฎหมายต่างๆเอาไว้เลยนะคะ การเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาและราศีมังกร มีปัญหาตรงนี้ได้ นะคะ ทำอะไรขอให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง อย่าใช้อารมณ์เป็นหลัก นะคะ อย่าอิงตามผู้ใหญ่นะ อะไรที่มันจะทำให้คุณเดือดร้อน นะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคุณจะกลายไปเป็นแพะรับบาปหรือเป็นผลผูกพันระยะยาวขึ้นมาได้ด้วยเช่นกัน นะ หากต้องเข้าไปบริหารจัดการนะคะ ในเรื่องเกี่ยวข้องผลประโยชน์กับใคร อย่าลืมให้ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะ มาเป็นลายมือชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาทำงานกับบริษัทใหม่ หรือเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆก็ตาม เพราะบางอย่างเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิดน่ะ สามดาบมานะคะ คุณจะเครียด เพราะว่าเนี่ยคุณทำคนเดียวคุณไม่มีคนที่คอยบริหารจัดการ ถ้าคุณไม่มีความรู้ด้านไหน แนะนำนะคะ หาคนที่มีความรู้ในด้านนั้นมาช่วย และคนที่เขานิ่งกว่าคุณ นะ อย่า อย่ารู้สึกอายที่จะ ขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรัก เพื่อนๆของคุณ ครอบครัวของคุณ คนรักของคุณ เขาเต็มใจที่จะคอยช่วยเหลือคุณ แม้กระทั่งลูกน้องของคุณนะคะ ชาวลัคนาและราศีมังกร คุณไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเดอะแบก ไปตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นการพึ่งพา คนรอบข้างบ้างนะคะ เป็นการที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า เขามีคุณค่า นะ เขาได้ทำอะไรเพื่อตอบแทนคุณบ้าง มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย ใจฟูมากขึ้นกว่าเดิม และตัวคุณก็จะได้สัมผัสกับการเป็นผู้รับบ้างนะคะ มันก็จะดีกับ ความรู้สึกของตัวคุณเองด้วย แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขทั้งหลายต่างๆเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนนี้งานของชาวลัคนาและราศีมังกรค่อนข้างที่จะหนัก เนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักเลย มีไพ่ King of Pentacles มา Knight of Pentacles มา แถมยังมี Justice มาอีก เอาจริงๆ คุณทำงานหนักเกินไป คุณเครียดเกินไปจนกลายเป็นว่า คุณไม่มีเวลาทำอะไรให้ตัวเองน่ะ ถ้าคุณทำงานตอนเช้าคือตอนกลางคืนก็ยังทำกันดึก แล้วคุณค่อยเลิก แล้วคุณก็เลยไม่มีเวลาไปพักผ่อนสังสรรค์กับใครนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะ ออกไป พักผ่อนสังสรรค์ พักผ่อนหย่อนใจกับลูกน้องบ้างนะคะ ซื้อน้ำซื้อขนมซื้อของฝากอะไรกันไปบ้างเงี้ย happy ดีด้ากับเพื่อนร่วมงานแบบนี้นะคะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเก็บตัวมากๆเลย มี High Priestess มา มี The Moon มานะคะ คุณไม่ค่อยออกไปไหนอะ แล้วพอคุณอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน มันก็ทำให้สภาวะอารมณ์คุณไม่ดีนะ ชาวลัคนาและราศีมังกรคะ แนะนำ แนะนำให้ออกไปเจอเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวใหม่ๆ โลกภายนอกบ้างนะ หากคุณไม่เคยคิดจะเที่ยวกลางคืนเลยก็อาจจะต้องออกไปดู โลกตอนกลางคืนบ้างนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง เพื่อที่จะทำให้คุณได้เห็นมุมมองไอเดียอะไรบางอย่างใหม่ๆ มากขึ้นในการที่จะมาใช้คิดงาน นะ ถ้าถามเรื่องค่าเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้นะคะ ต้องทำใจรอไปนิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังมากนะ แต่ถามว่ามีคนคอยสนับสนุนดูแลคุณอยู่เบื้องหลังคอยผลักดันไหม มี นะคะ มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าคุณ ทำอะไรซิกแซกเพื่อที่จะให้คุณขึ้นตำแหน่งแล้ว แล้วก็ระวังผลที่ตามมามันร้ายแรงกว่าที่คุณคิดเอาไว้เลย นะคะ อ่ะ ต่อมาในเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะ ขอให้บริหารจัดการให้ดีๆ เพราะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่จุกจิกยิบย่อยแบบที่คุณคิดไม่ถึงว่าคุณจะเจอ นะ สามดาบมาเนี่ย เรื่องที่จะจ่ายไม่ได้อยากจะจ่ายหรอก มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัว นะคะ ผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หากท่านไหนนะ คิดที่จะกู้เงินซื้อบ้าน นะคะ กลับกันนะ คนที่คิดกู้เงินซื้อบ้านนะคะ ซื้ออสังหากลับได้ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดูเอกสารสัญญาให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าผิดพลาดมาในการเซ็นนะ แล้วดอกเบี้ยมันสูงกว่าผิดปกติ แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอนุมัติผ่านได้นั่นเอง แต่ว่าหนี้บานปลายระยะหลังเนี่ยมันไม่มีใครมาบอกคุณหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มีสติก่อนที่จะเซ็นอะไรทั้งนั้น โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การไปค้ำประกัน หรือ การรับรองบุคคลท่านไหนก็ตามนะคะ อย่าให้เขา อ่า เรียกว่าอะไร ไม่ใช่อย่าให้เขา เรียกว่าอะไรนะ อย่าไปค้ำให้เขานะคะ อย่าไปค้ำให้เขา เอาความปลอดภัยของตัวคุณไว้ก่อน เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าบุคคลที่คุณไปค้ำประกันเนี่ย เขาดีจริงหรือเปล่า ถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตาม นะคะ นอกจากว่าคุณจะมั่นใจแล้วจริงๆว่า เอ๊ะ คนคนนี้ไม่มีทางผิดพลาดหรอก แต่หลายๆอย่างต้องรู้ไว้ก่อนนะคะ ว่าผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะ อ่า อารมณ์ของคุณ ถ้าคุณอารมณ์ดีนะคะ คุณจะมีเงินมากมาย จิตดึงดูดสำคัญมาก แต่เดือนนี้คุณกลับคิดว่าเงินคุณมาน้อย คุณมาไม่พอใช้ cover ค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเสามารื้อถอนมาทำให้คุณ ต้องจัดระบบระเบียบ การเงินของคุณใหม่ พลูโตมารื้อถอนคุณนะคะ ไม่ใช่เสามารื้อถอนนะ พลูโตมารื้อถอน เสามาให้คุณจัดระเบียบ เพราะฉะนั้น หลายอย่างทางการเงินก็ บริหารจัดการให้ดีๆนะคะ อะไรที่มากเกินไปก็หยุด อะไรที่น้อยเกินไป ก็พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ในเดือนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะมูนะคะ หนึ่งนะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิหากบวชได้ก็บวชนะคะ ถือศีลปฏิบัติหน่อย นะ อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ สอง ขอพรจาก พระจันทร์จากดวงดาวนะคะ อาจจะตั้งจิตอธิษฐานบางอย่าง เลือกวันที่ดีวันที่เป็นมงคลกับคุณนะคะ วันไหนที่คุณคิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจและคุณอยากจะขอและหรือคุณทุกข์ใจมากๆนะคะ ลองพูดคุยกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู นะ meaning คือหมายถึงว่าคุยกับพระจันทร์คุยกับ ดวงดาวนะคะ ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณที่คุณคิดว่าใช่ การขอพรอันนี้นะคะ มันนอกจากจะเป็นทริคที่ทำให้คุณมีความยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยได้ส่ง ความต้องการนะ ออกไปให้กับจักรวาลใบนี้รู้ นะคะ และ ให้เขาได้ตอบ สนองกลับมานะว่าในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการอะไรเขาจะได้ช่วย นะคะผลักดันให้มาอยู่บนทาง ที่ถูกที่ควรตามที่คุณต้องการนั่นเอง เปิดโอกาสเข้ามาให้เยอะมากขึ้น บางอย่างเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่สิ่งที่คุณอยากรู้ว่ามันได้จริงหรือไม่จริงก็ลองพิสูจน์ดูนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณไม่ใช่เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องลองทำดูก่อน แล้ว ค่อยมานั่งพิจารณานะคะ ต่อมานะคะ อ่ะขอพรจากเทพเจ้าผู้ผดุงความยุติธรรมทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้ากวนอู นะ อ่ะผู้ควบคุมกฎต่างๆนะคะ ท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่นะคะ ก็สามารถไปขอพรท่านได้นะคะ หากหน้าประตูบ้านนะคะ มีการฝืดเคืองนะ ประตูรถประตูบ้านนะ แล้วก็น้ำรั่วนะคะ ก็ขอให้ซ่อมแซมแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ในบ้านระวังน้ำท่วมนะ ฝนตกแล้วเนี่ย ระวังน้ำท่วม อย่าลืมเช็คหลังคานะคะ ว่ารั่วหรือเปล่า ลืมปิดน้ำไหม นะทำให้น้ำท่วมห้องของคุณได้ แบบนี้ออกจากบ้านรีบแค่ไหนก็อย่าลืมสำรวจความปลอดภัยในบ้านนะคะ ทั้งในห้องน้ำทั้งประตูหน้าต่างให้ดีว่าปิดเรียบร้อยไหม เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หน้าฝนก็มีโอกาสที่ฝนจะตกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วถ้าเกิดคุณกลับบ้านมาแล้วคุณลืมปิดหน้าต่าง ฝนสาดเข้ามาห้องคุณน้ำท่วม นอนลำบากอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆในการที่จะ เดินทางทำอะไรต่างๆก็ตามนะ ระบบน้ำในรถนะคะ อย่าลืมเช็คให้ดี เนาะ อุบัติเหตุทางน้ำระวังเอาไว้ด้วย นะคะ อุบัติเหตุทางน้ำตกน้ำสถานที่ใกล้น้ำต่างๆ ถ้าคุณไปเที่ยว หรือไปทำอะไรนะคะ พยายามอยู่ห่างๆไว้ อย่าอยู่คนเดียว นะ อย่าอยู่คนเดียวให้มีเพื่อนไปด้วย ให้มีคนอยู่ข้างๆด้วยนะคะ จะดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะ เพราะว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมังกรเนี่ย เซนส์สัมผัสที่หกคุณค่อนข้างที่จะแรง นะคะ แรงมาก มันก็เลยทำให้บางอย่างเนี่ยจิตดึงดูดหรือคุณเผลอ ถูก สิ่งที่มองไม่เห็นหรือบางอย่างเนี่ยล่อลวงไปในทางที่ผิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าไปไหนคนเดียว เอางี้ดีกว่านะคะ โดยเฉพาะสถานที่ใกล้น้ำเล่นน้ำตรงน้ำตก ระวังบุตรหลานของคุณด้วย นะ พากันไปเป็นครอบครัวไปกันเพื่อน ก็ดูกันให้ดีๆ ดูแลกันให้ดีๆนะคะ ถ้าน้ำเชี่ยวน้ำอะไรก็ขึ้นมานะ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ เรามาระวังหนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับหัวใจ สองเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ เพราะว่าคุณเครียดหนักคิดหนักนะคะ เส้นเลือดในสมองต่างๆนะ ดูแลให้ดีปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางนะคะ ระบบฮอร์โมน ระบบ น้ำในร่างกายต่างๆนะคะ ไม่สมดุลนะ บางท่านเนี่ยระวังติดโควิดไว้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาและราศีมังกรทั้งหลายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบมดลูกและการสืบพันธุ์เอาไว้เลยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ เพราะเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีมังกรงานของคุณหนักมากๆจริงๆนะคะ ส่วนคน คุย ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะ มันจะมีเหตุให้คุณได้เห็นได้รู้อะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นเรื่องจริง นะ มันทำให้ คุณรู้สึกเศร้าเสียใจว่า ทำไมคุณไม่เห็นมาก่อน ทำไมต้องปล่อยให้คุณถลำลึกไปแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกดีกับเขาแล้ว แล้วค่อยมารู้ความจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอคุณรู้แล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกว่าคุณจะไปต่อ หรือคุณจะพออยู่แค่นี้นะคะ ให้เขาอยู่ในระดับที่เป็นเพื่อนต่อไปหรือพัฒนาเพิ่มขึ้น อะไรก็ตามในเรื่องความสัมพันธ์ขอให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง นะคะ อย่าไปเป็นมือที่สามใครนะ อย่าเข้าไปแย่งเขามานะคะ มันจะดีที่สุด ส่วนคนโสดในเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศีมังกร ในเรื่องความรักเนี่ย ยังโหยหาความรักครั้งเก่าอยู่ นะยังมองเห็น คนเก่าๆสิ่งเก่าๆอยู่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ลืมคุณยังฝังใจคุณยังรอ คุณยังรอ รอเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะให้ชาวลัคนาและราศีมังกรไปเริ่มใหม่ในช่วงนี้ ยังทำไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะถ้าคุณเลือกที่จะยอมรับความจริงและปล่อยวางนะคะก้าวไปข้างหน้าบอกเลยว่า มันทำให้คุณไปเจอเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ดีมากกว่านะตอนนี้ภายนอกคุณดูเหมือนเฉิดฉายไปได้ด้วยดีแต่ในความเป็นจริงความรู้สึกข้างในมันอึดอัดมันแย่มากเลย นะ อยู่กับ บรรยากาศที่ดีสิ่งที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจกับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติบ้างนะมันจะทำให้คุณได้ผ่อนคลาย และมีความสุขบางอย่างเนี่ยไม่ต้องไปเสพข่าวรอบตัวเยอะ ไม่ต้องไปรับรู้เรื่องเขาเยอะนะคะมันก็จะทำให้คุณค่อยๆดูแล ตัวเองดีมากขึ้นอยู่กับเพื่อนฝูง วงสังคมคุณไปนะคะอย่าอยู่คนเดียวนะถ้าท่านไหนที่เพิ่งอกหักมาอย่าอยู่คนเดียวทำงาน ให้เต็มที่คิดถึงอนาคตของคุณให้ดีคิดถึงความมั่นคงของครอบครัวให้ดีรักครั้งต่อไปของคุณต้องดีกว่าเดิมนะคนโสดเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีมังกรคุณ จะมีความมั่นคงทางจิตใจได้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะคนโสดนะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมบอกได้ว่ามี มีนะ มีเข้ามาแหละแต่คุณเลือกที่จะไม่เปิดเผยนะคะก็ศึกษาดูใจกันไป ดูให้ดีๆก็พอว่าเขามีคนของเขาแล้วหรือยังนะคะในเรื่องเกี่ยวกับคนมีคู่ในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาและราศีมังกรนะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะความหวาดระแวงหึงหวง นะจาก บาดแผลในอดีตเกี่ยวกับความรักไม่ว่าคุณหรือเขาที่เป็นคนที่มีมือที่สามเข้ามานะคะทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นมาทำให้เกิดความ หวาดระแวงจากการที่ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ย มันก็เป็นบาดแผลเก่าที่กลับเข้ามาใหม่ นะคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคุยกันให้ถูกให้ควรมีเหตุมีผลนะมีหลักฐานอะไรมาคุยกันก็คุยกันให้ดีนะคะท่านไหนที่จะตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ขอให้ตัดสินใจบนพื้นฐาน เหตุและผลนะคะอย่าใช้อารมณ์มาทำเพราะว่าพอคุณใช้อารมณ์ในการที่จะมาพูดคุยกันปุ๊บเนี่ย มันทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายโดยเฉพาะช่วงที่กำลังเฮิร์ตกำลังอารมณ์เสียใจ นะพอคุณตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้การกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันลำบากนะคะมันจะเดินหน้าเดินกลับมาแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แล้ว นะเพราะมันจะกลายเป็นอดีตไปมันอยู่ที่การปัจจุบันตอนเนี้ย ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยจะพูดคุยกันยังไงให้มี ข้อตกลงที่ชัดเจนให้ได้รับผลประโยชน์ซึ่งกันและกันและ จบลงไปอย่างมีความสุข นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ได้รับการแก้ไขให้ดี อย่างนี้ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกก็คือ ดูแลกันให้ดีนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลความรู้สึกของคุณและคู่ของคุณให้ดีนะคะ ถ้าเกิดเขามีความรู้สึกว่า โอเค คุณกับเขาคุยกันแล้ว ตกลงเปิดใจเคลียร์กันแล้วมันไปด้วยกันต่อไม่ได้จริงๆ มันต้องจบลงในตรงนี้ ก็จะได้ไม่มีการค้างคาใจกัน แต่ถ้าเกิดคุยกันแล้วให้โอกาสกันใหม่นะคะ ก็เรียกว่ามันทำให้คุณได้พัฒนาพยุงความสัมพันธ์ต่อไปให้สุด ทำให้เต็มที่คุณจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะ ชาวลัคนาและราศีมังกร คิดอะไรขอให้พูดออกมานะคะ ต่างฝ่ายต่างก็อ่านใจใครไม่ได้นะ อืม อย่างเงียบไว้ พอเงียบไว้มันก็กลายเป็นว่าเป็นบาดแผลสะสมรอวันระเบิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Butterfly Oracle for the Right Change นะคะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมังกร เพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ รอรับเรื่องราวต่างๆ ในอีก หก เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ใบแรกเนี่ย Winter Fall อ่า ไปเที่ยวสถานที่ที่มีลมไหม Winter Fall อากาศถ่ายเทดีๆ ลมดีๆ สิ่งที่ดีๆนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องบางอย่างเนี่ย มันเหมือนสายลมที่มันพัดผ่านไป ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วมันก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รับรู้สัมผัสความสุขต่างๆ ในช่วงเวลาที่ลมกำลังเข้ามา หรือกำลังเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นธรรมชาติดีที่สุดนะ ใบต่อมา You are strong than you know นะคะ คุณแข็งแกร่งเข้มแข็งมากกว่าที่คุณรู้เสียอีกนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญปัญหาอะไร บอกเลยว่าคุณเข้มแข็งมากกว่าที่คุณรู้ตัวเองเสียอีกนะ มันเผชิญปัญหาความทุกข์ความเศร้าอะไรในเดือนนี้ มันก็แค่ช่วงเวลาเดียว อย่างที่บอกเดือนนี้ไพ่ของชาวลัคนาและราศีมังกรคุณมีความรู้สึกแย่ คุณมีความรู้สึกเครียดมากนะ แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย รู้ไว้เลยนะคะ ว่าคุณแข็งแรงเข้มแข็งกว่าที่คุณรู้ไว้นะคะ และใบสุดท้าย หากว่ามันไม่ดีมากนะก็ออกมาจากจุดนั้นซะเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเจอเผชิญภาษาปัญหาอะไรอยู่นะคะ ก็ขอให้เดินออกมาเลย เดินออกมาก่อน แล้วตั้งสติ แล้วยอง มองย้อนกลับไปอีกทีนึงหลังจากที่คุณมีสติแล้วว่าเรื่องราวต่างๆที่กำลังเกิดมันเกิดจากอะไรนะคะเดินออกมา ไม่พอใจ ไม่สบายใจอยู่จุดไหนแล้วไม่สบายใจอยู่จุดไหนแล้วเป็นทุกข์ก็แค่เดินออกมาจากจุดนั้น งานไม่ดีก็เดินออกมานะคะ เพื่อนไม่ดีก็เดินออกมาจากเพื่อนคนนั้นความรักไม่ดีสุดท้ายเราไม่ดีจริงๆก็เดินออกมาจากตรงนั้นเงินไม่ดีหรืออยู่ตรงไหนที่ทำให้คุณต้องเสียเงินเพิ่มคุณก็แค่เดินออกมาจากตรงนั้น เท่านั้นเอง แล้วปัญหามันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้ให้คุณหนีให้คุณเดินออกมาเพื่อที่คุณจะตั้งหลัก นะคะชาวลัคนาและราศีมังกร แล้วค่อยเดินกลับเข้าไปลุยต่อไปให้มันจบ อย่างสวยงามและสมบูรณ์ในแบบของคุณ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะหรือส่งของขวัญส่งดาวเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ ขอให้เดือน มิถุนายนนี้นะคะชาวลัคนาและราศีมังกรได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่คุณได้เจอและ มีความเข้มแข็ง กลับมาเป็นตัวคุณเอง ที่มุ่งมั่นตั้งใจอยู่ บน ความสุข อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องอยู่กับสิ่งสวยงามรอบๆตัวพรั่งพร้อมด้วยคนที่คุณรักและรักคุณ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ